และว่าท่าน
ตามลำดับค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณครูสุรชัยสิทธิจินดาท่านทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโครงการ English Program โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนค่ะเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านผู้บริการ คณะผู้บริหารโรงเรียนสวัสดีท่านครูทุกท่านนักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้ครู มีความรู้สึก ยินดีปลาบปลื้ม นะฮะ อย่างยิ่งเลยเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าตัวเองได้มาถึงวันนี้นะฮะ มันมีเหตุการณ์หลายอย่างที่บอกเราจะเป็นครูต่อไปหรือเปล่าจะเป็นครูต่อไปหรือเปล่าแต่ในที่สุดเพราะว่านักเรียนขอนแก่นวิทยนทำให้ครูต้องอยู่ที่นี่จนถึงวันเกษียณราชการนะครับ ความภาคภูมิใจของครูก็คือ ครูไม่ได้จบขอนแก่นวิทยนแต่ครูก็เป็นครูขอนแก่นวิทยนโดยกำเนิดนะฮะ จะเห็นว่าตอนที่เลือกมาบรรจุที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยนนั้นนะฮะ ชื่อเสียงของเราเนี่ยดีมากนะฮะ มีโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยให้เลือกมีโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ให้เลือก แต่ครูเลือกขอนแก่นวิทยนเพราะเหตุผลคืออะไรทราบไหมฮะ เพราะเด็กขอนแก่นวิทยนเป็นนักเรียนที่เก่ง นะครับมีชื่อเสียง นะครับ การแข่งขันสูงมากตอนที่ครูสอบคัดเลือกมาบรรจุที่ขอนแก่นวิทยนเนี่ยนะฮะ หลายๆคนบอกว่าคือครูเนี่ยจะมาบรรจุช้ากว่ารุ่นเพื่อนเพราะครูไปประกอบอาชีพอื่นอยู่นะฮะไปหลงระเริงในต่างประเทศอยู่ระยะหนึ่งนะฮะ พอดีคุณพ่อบอกว่ามาเป็นครูสักที นะที่เมืองไทยนะครับก็ได้กลับมาสอบบรรจุที่เมืองไทยก็ภูมิใจสอบได้ที่หนึ่งก็ถามว่าจะไปที่ไหนอ่ะ นะบอกขอนแก่นวิทยนนะครับ ซึ่งการสอบรุ่นครูนั้น นะฮะคณะกรรมการ ครูมาทราบภายหลังว่า เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในขอนแก่นนี่เราต้องไปฝึกภาษาอังกฤษมาพอสมควรนะเพื่อที่มาสัมภาษณ์ครูเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งก็ผ่านมาด้วยดีพอมาอยู่ขอนแก่นวิทยนครูไม่มีปัญหาเรื่องการเรียนการสอนเลย เพราะเด็กที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับ นะภาษาอังกฤษเนี่ย โรงเรียนเรานักเรียนเราไม่ค่อยเก่งหรอกแต่มีความอยากรู้นะครับ เพราะฉะนั้นการสอนครูก็เลย ไม่มีปัญหานะครับ จะบอกว่า นักเรียนสอบ ไม่ผ่านก็ไม่มีนะครับเพราะว่านักเรียนที่ได้ศูนย์นี่ครูก็มีวิธีการแก้ไขก็คือก่อนได้ศูนย์ เอามาแก้ศูนย์ก่อนนะฮะคนที่ไม่ส่งงานทำยังไง ก็คือหาวิธีการให้เอางานมาส่งให้ได้นะครับเพราะนักเรียนที่จะตกก็ไม่มีนะครับเกรด ส่วนใหญ่ที่เรียนกับครูก็ได้เกรดดีๆแต่ไม่ใช่ปล่อยเกรดแต่เป็นเพราะว่าวิธีการที่ครูให้ไปนั้นนะฮะภาษาอังกฤษมันไม่เหมือนวิชาอื่นนะครับสอบครั้งที่หนึ่งไม่ผ่านก็สามารถสอบครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความภาคภูมิใจที่ประทับใจกันมาตลอดก็คือเป็น เกิดจากตัวนักเรียนเพื่อนร่วมงานด้วยนะครูทุกคนมีน้ำใจนะครับนะเราอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องอย่างเพื่อนนะครับเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาทุกอย่างนะฮะอันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่มีความประทับใจ ตัวครูเองเนี่ยนะฮะหลังจากที่มาทำงานแล้วก็มีโอกาสลองกลับไปอเมริกาอีกสักระยะหนึ่งเราไปสอนที่เพราะตอนที่อยู่ตรงนู้นเรายังไม่ได้สอนนะฮะ ก็ไป หาประสบการณ์จากโรงเรียนมัธยม นะฮะในรัฐนิวยอร์กนะฮะ แถวน้ำตกไนแอการาที่ชื่อว่าเมืองบัฟฟาโลอะไรเงี้ยนะฮะก็ ไปสอนตามโรงเรียนต่างๆนะฮะในนามของครูแลกเปลี่ยนด้วยนะครับก็ไปเป็นอาจารย์พิเศษของ มหาวิทยาลัยเอกชนอยู่ที่เมืองโรเชสเตอร์นะฮะสอนเกี่ยวกับ Asian Studies นะครับซึ่งก็ตรงกับสาขาของเราบาง field บางอย่างก็เพิ่งรู้จากการเตรียมการสอนที่ตัวเองไปสอนนักศึกษาอยู่ที่นิวยอร์กนะฮะ ดังนั้นนะครับ ครูจึงบอกว่าจากประสบการณ์ตรงจุดนี้พอมาขอนแก่นวิทยายนเนี่ย ขอนแก่นวิทยายนมันเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ครูมาอยู่แล้วปี 2521 เนี่ยนะฮะรวมเบ็ดเสร็จก็ปีนี้ก็ปีที่ 36 ของครูเนี่ย เจริญมาแต่ยังไม่มีสิ่งแปลกใหม่ นะฮะเมื่อ 11 ปีที่แล้วนะฮะเมื่อ 10 ปีที่แล้ว มีการ ก่อตั้ง English Program ขึ้นมาครูก็เลยอาสา ท่านผู้ว่าการโรงเรียนบอกว่าผอ.ครับผมยินดีช่วยเหลือโรงเรียนเต็มที่ในเรื่องของจัดทำ English Program นะครับจากประสบการณ์ของครูนะฮะครูก็ได้มา ทำงานให้ English Program ของขอนแก่นวิทยายนจนถึงก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองถึงขั้นสูงสุดตรงจุดนี้นะครับ ก็ทำให้โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนของเรามี English Program ขึ้นมานะครับ ทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยยืนอยู่ในแนวหน้าอีกแล้วก่อนหน้านั้นนะก็ไปอยู่ในแนวหน้า อีกต่อไปอีกนะครับความภาคภูมิใจที่สองก็คือเป็นผู้ที่ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจให้กับ English Program ทำให้ English Program ของเราได้ เป็นตัวเชิดหน้าชูตาโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนอีกทีหนึ่ง อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแต่ครูก็กำหนดตัวเองให้แน่นอนแล้วล่ะนะว่าหลังจากเกษียณแล้วก็คงจะไปประมาณโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน กับบ้านนี่แหละนะเพราะนั้นถ้าเห็นครูเข้ามานะฮะอย่าคิด เป็นอย่างอื่นนะว่าอุ้ยมาอีกแล้วเหรอนะฮะเพราะครูมีความผูกพันมากนี่ถือว่าเป็นบ้านที่สองนะครับเพราะว่าขอนแก่นวิทยายนนี่คือบ้าน ถ้าจะเปรียบเทียบกับชาวนาคือเป็นแหล่งทำมาหากินเป็นที่ทำนาของเรานะขอนแก่นวิทยายนให้ครูทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่การแต่งงานของครูก็เลยมีความรู้สึกว่าประทับใจนะฮะน้องๆทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะก็ เห็นกันมาไม่ว่าคนอื่นจะย้ายมาจากไหนหรือว่าจะบรรจุอยู่ที่นี่นะฮะเราถือว่าเป็นเลือดขอนแก่นวิทยนนะครับขอฝากน้องๆว่าจงรักษาเลือดขอนแก่นวิทยนต่อไปให้มันเข้มขึ้นไม่มีที่ไหนจะหยิ่งเท่าขอนแก่นวิทยนนะฮะไปไหนแค่บอกว่ามาจากขอนแก่นวิทยนเนี่ย นะโรงเรียนอื่นผมบอกถอยพี่เป็นหัวหน้าเลยนะฮะเพราะการเป็นหัวหน้าเวลาไปประชุมสัมมนาผมไม่ต้องไปสมัครเลือกคัดเลือกให้เป็นนะบอกว่าฉันมาขอนแก่นวิทย์ฉันขอเป็นหัวหน้าแล้วกันนะซึ่งก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปแม้แต่ท่านผู้อำนวยการเองไปไหนเนี่ยบอกว่าผอ.ขอนแก่นวิทย์นะเขาก็ให้ท่านเป็นประธานทุกอย่างเหมือนกันนะนี่คือความเป็นขอนแก่นวิทยายนพวกเธอก็เหมือนกันไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยปีหน้า นะฮะถ้าบอกว่ามาจากขอนแก่นวิทย์เหรอ โรงเรียนอื่นๆก็ถอยฉากให้หมดเลยอย่างเงี้ยนี่คือทำไมคุณต้องมาอยู่ขอนแก่นวิทยายนนะครับ ผมสรุปเองได้นะครับผมขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และด้วยประสบการณ์ที่มากมายและหลากหลายจากต่างประเทศขอเสียงปรบมือให้อาจารย์สุรชัยสิทธิจินดาอีกครั้งค่ะ
คุณครูพนมพรสุภกุลค่ะเรียนเชิญค่ะจากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการคณะท่านผู้บริหาร เพื่อนครูและก็สวัสดีค่ะลูกๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะ ลูกๆมองดูหน้าคุณครูแล้วมองดูเพื่อนๆที่อยู่บนเวทีแล้ว ลูกๆทราบไหมคะว่าคุณครูรับราชการมาแล้วกี่ปีคะ คิดว่าจะเยอะกว่าทุกท่านบนนี้เลยนะคะ รับราชการมาแล้ว40ปีค่ะปีนี้เป็นปีที่40ค่ะ พร้อมกับรับราชการ40ปีพร้อมกับคุณครูจรัสเวียงยศนะคะบรรจุวันเดียวกันที่เดียวกันค่ะคือที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ค่ะ หลังจากนั้น อีก4ปีต่อมา ปีพ.ศ. 2520 คุณครูก็ได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน36 ปีเต็มที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ทุกเหตุการณ์ ทั้งดีและร้าย ทั้งมีความทุกข์และมีความสุข และสถานที่แห่งนี้ อยู่กับเพื่อนร่วมงานที่น่ารัก อยู่กับผู้บริหารที่มีจิตเมตตาผ่านมาหลายท่าน และที่สำคัญ คุณครูได้สอนลูกศิษย์ รุ่นแล้วรุ่นเล่า ผ่านไปแล้วผ่านไปเล่า ปีแล้วปีเล่า คุณครูจะเฝ้าชื่นชมลูกศิษย์ ที่จบไป เข้ามหาลัย ทำงานและประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นความภาคภูมิใจ เป็นความทรงจำที่อยู่ในจิตใจเสมอมา และคิดว่าลูกศิษย์รุ่นนี้ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็คงจะไม่ทำให้คุณครูผิดหวังเช่นกัน 36 ปีเต็มที่ขอนแก่นวิทยายน ทุกเช้า ตื่นขึ้นมา แต่งตัว มาโรงเรียน แล้วก็ทำการสอน ตั้งใจสอนลูกศิษย์ อบรมลูกศิษย์ หวังเพียงให้ลูกศิษย์เป็นคนดีในสังคม หวังเพียงให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในชีวิต ณ บัดนี้นะคะ 36 ปีเต็มที่นี่ เวลาเหมือนจะผ่านไปรวดเร็ว ยืนอยู่ตรงนี้ มีความคิดว่า วันที่เราจะต้อง ได้อำลาขอนแก่นวิทยายนมาถึงแล้ว ทุกอย่างที่เป็นความทรงจำที่ดี คุณครูจะเก็บไว้ในความทรงจำ เหตุการณ์ที่ไม่ดี จะไม่เคยนึกถึง จะไม่เคยเก็บมาคิด จะเป็นคนที่มองทุกอย่างเป็นบวก ให้อภัยทุกคนที่คิดร้ายต่อเรา และจะจารึกไว้ในความทรงจำ ในเหตุการณ์ที่ดีๆในขอนแก่นวิทยายน ขอฝากลูกๆ ครั้งนี้ว่า ขอให้ลูกๆตั้งใจเรียน เป็นเด็กที่ดีของขอนแก่นวิทยายน เหมือนเช่นรุ่นพี่ๆที่เขาได้สร้างสมเกียรติยศและชื่อเสียงให้ขอนแก่นวิทยายน เป็นสถาบันที่ทรงเกียรติ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน เป็นโรงเรียนระดับชั้นแนวหน้าของจังหวัดขอนแก่นและของประเทศไทย จึงขอฝากลูกๆทุกคน และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต นะคะ ขอให้ ได้เรียนในคณะที่ตัวเองสมหวังสมปรารถนา พบกับสิ่งที่ดีงามในชีวิต มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ค่ะ และสุดท้ายก็ขอกราบขอบพระคุณท่าน ผู้อำนวยการวิชัยศรีสารสนา ที่กรุณา มอบหมายภาระงานนี้ให้กลุ่มกิจการนักเรียน ได้ จัดโครงการนี้จัดให้นักเรียนเข้ามามุทิตาจิตณวันนี้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
และเราเชื่อมั่นว่า ท่านคณะรวมทั้งลูกๆนักเรียนทุกคนก็จะจำภาพอันงดงามของคุณครู พนมพรสุภคุณตลอดไปค่ะ
เรียนเชิญคุณครูโกวิทหน่อศรีดาค่ะ จากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสตร์